สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมสนุก พี พี เอ็ม นะครับ กับช่อง พี พี เอ็ม เอฟ ซี นะฮะ ก็ ที่รอคอยกันมานะวันนี้ถึงสักทีนะครับนะอาจจะเหมือน ความฝันนิดๆนะฮะ <laughs> วันนี้นะครับอยู่กับเรียกว่าสำหรับตัวผมเองนะ ผมให้ให้ให้เป็นอาจารย์ผมเลยแล้วกันนะสำหรับวันนี้เลยนะสำหรับวันนี้และต่อๆไปเลยวันนี้ก็อยู่กับพี่ไก่ปวุฒิฟาร์มนะครับสวัสดีครับพี่
ครับ ครับสวัสดีครับ
ก็พอดี ผ่านมานะครับ
ครับ
ก็ พอดีสัญญา เอฟ ซี ไว้หลาย ๆ ท่านนะมาสัมภาษณ์
ครับ
คนดัง ๆ นะครับ ก็นึกถึงพี่ไก่เลย แต่ว่าไม่คิดว่าจะมีโอกาสตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็ ขออนุญาตนะครับ วันนี้เราขอพูดถึง เรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ไก่ชนนะครับ
ครับ
ให้พี่ไก่เนี่ย แนะนำนะครับ แนะนำแนวทางนะครับ ให้กับนักบีดเยาวชนรุ่นใหม่นะที่อยากจะเข้าวงการไก่ชน
ครับ
อยากเพาะพันธุ์สายพันธุ์ไก่ชนนะครับ
ครับ
ว่าเราควรจะต้องเริ่มยังไง
ครับ
แนวไหน
ครับเอ่อ ก็สำหรับเอ่อจากประสบการณ์เนี่ยที่ว่าพี่อยู่กับไก่ชนมานะ
ครับ
อ่าเป็นเป็นทั้งอ่ามือน้ำและเป็นทั้งนักนักพัฒนา
ครับ
อ่าเป็นหลายๆอย่างเกี่ยวกับการครบวงจรของไก่ชนเนี่ย
ครับ
อ่าพี่คิดว่าอ่า คลิปคลิปเนี้ยคลิปที่อ่าก็ต้องขอบคุณสนุกด้วย
ครับ
ที่ว่าอ่าได้มีโอกาสมาพูดคุยกัน แล้วก็คลิปนี้ก็ได้เอาไปฝาก เอฟ ซี แล้วก็นักพัฒนาที่ว่าในช่องทางการติดตามของสนุกเนี่ยมีคนในกลุ่มใหม่ๆที่ว่าเล็งเห็นในไก่ชนเนี่ยเข้ามาติดตาม
ใช่ ครับ ครับ
อ่าแล้วให้ความสนใจเกี่ยวกับสนุกในในทำช่อง YouTube นี้เยอะ
ใช่ครับ
อ่าไอ้ที่พี่จะพูดไปคราวนี้ก็ถือว่าเป็นการเหมือนแชร์ประสบการณ์แล้วก็ให้ให้อ่าแนวทางสำหรับทุกท่านที่กำลังจะก้าวเข้าวงการไก่ชน
ฮะ
หรือเป็นนักพัฒนา
ครับ
อ่าก็
ก็เดี๋ยวนิดนึง
ครับ
ก็ สำหรับท่านที่ดูอยู่ เอฟ ซี ที่ดูอยู่นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าที่ที่มาคุยกันวันนี้ ไม่ใช่ว่ามาคุยกันแล้วให้ผ่านไปนะอันนี้คือนำเสนอตั้งใจนำเสนอจริงเพราะว่า เราดูนะครับ ต้องบอกก่อนเลยเราดูเนี่ย เราต้องดูคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
นะเราต้องยอมรับเปิดใจนะครับนะอันนี้คือของจริงนะก็ต่อครับพี่
ครับผมก็สำหรับน้องๆอ่ะท่านใดที่ว่ากำลังจะเข้ามา จับไก่เป็นธุรกิจเสริม
ครับ
หรือว่ามีความชอบไก่ชื่นชอบไก่และอยากพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเป็นนักบีดที่ประสบความสำเร็จเนี่ย จากประสบการณ์ผมเองเนี่ยผมให้ หลายๆท่านเนี่ยคือหนึ่งเลย ต้องมีความเพียรความเพียรพยายามที่ว่าใจเรารักไก่จริง
อ่ะ ครับ
อ่าแล้วก็หนึ่งเลยทำยังไงก็ได้ให้เราสร้างอ่าเป็นเผ่าพันธุ์สายพันธุ์ของตัวเอง
ครับ
ที่ว่าจะเป็นอ่าสายพันธุ์ที่ติดบ้าน
ฮะ
อ่าก็ถ้าเราจะสร้างเนี่ยเราก็ต้องไปเก็บเกี่ยวไก่สายพันธุ์ต่างๆที่ที่จากตามซุ้มตามฟาร์ม
ครับ
อ่าพี่ก็แนะนำให้ไปติดตามอ่าแบ่งสายพันธุ์ที่อ่าซุ้มฟาร์มไหนที่ใช้ชนจริง
อ่ะ
ใช้สายพันธุ์ตัวเองขึ้นมาพัฒนา
อันนี้คือสำคัญเลย
ใช่แล้วก็ชนรุ่นสู่รุ่น ก็อย่างคล้ายๆสนุกเนี่ยสนุกก็เก็บเกี่ยวหลายอย่างตอนนี้ก็สร้างมาเป็นสิบปีแล้วสำหรับสำหรับสายพันธุ์ของสนุก
ใช่ครับ ครับผม ครับ
อ่าอันนี้ก็คือคืออ่าเป็นนักพัฒนารุ่นใหม่นี่จะกลับมาเป็นรุ่นเก่าแล้วใช่ไหมอ่าถือว่าสิบกว่าปีที่ต้องเป็นรุ่นเก่านะ
<laughs> เริ่มเริ่มเริ่มเป็นรุ่นๆไปแล้ว
อ่าใช่อ่าก็เลยเราเราต้องแบ่งสายพันธุ์จากคนที่อ่าพัฒนาสายพันธุ์ตัวเองขึ้นมาตีจริง
<laughs> ครับ
เพราะว่าถ้าสายพันธุ์เขาไม่ดีจริงเนี่ยเขาไม่สามารถเอาลูกไก่ที่ว่าพัฒนารุ่นสู่รุ่นไปตีได้ ไปชนได้
ใช่ อ่า
แล้วก็อ่าเราเราแบ่งเขามาเราก็แบ่งตามกำลังถามว่าเราซื้อต้นต้นขั้วที่ฟาร์มระดับแพงๆค่าตัวเป็นแสนเป็นล้านไม่ไหว
ครับ
เราก็ไปหาเหมือนติดตามนักบีดที่ว่าเอาสายพันธุ์ที่เราชื่นชอบเขามีผลงานดีอะแบ่งราคารากหญ้า
ครับ
เข้ามาผสมผสาน
อันนี้จำเป็นไหมที่จะต้องซื้อแพง
อ่าไม่จำเป็น
ถึงจะได้ถึงเราจะถึงจะมีไก่ชนเงินล้านเงินแสนกับเขา
ครับ
มันจำเป็นไหม
เอ่อจำเป็นไหม ถ้าซื้อแพงก็คือค่าตัวไก่แพงถือว่าเป็นซื้อทางลัด
ซื้อทางรัฐ
ใช่ทางลัดแต่ทีนี้ว่าถามว่าเหมาะสมกับรากหญ้าหรือว่ามือใหม่ไหมเอ่อไม่เหมาะสมเพราะว่า คนเอ่อคนที่ซื้อไก่แพงเนี่ยต้องเป็นคนที่มีกำลังเงินสูงและเขาลองผิดลองถูกได้
ครับ อ่า
ไก่ที่ว่าแพงไม่ใช่ว่าจะจ่ายลูกเก่งตลอด
ใช่
ถ้าเรามีทุนน้อยเราเก็บตังค์มาก้อนหนึ่งหนึ่งแสนบาทเราเก็บมาปีนึงเราซื้อตูมเดียวถ่ายทอดพันธุกรรมออกมาไม่ดี
แล้วก็เจ๊งนะ
ก็ต้องออกจากวงการแล้วใช่ไหม่
<laughs> ใช
อ่าเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็คือไปดูคนที่อาจเราอาจจะติดตามคนที่เขาซื้อแพง
ครับ
อ่าสมมติคนอาจจะซื้อแพงจากฟาร์มฟาร์มไปอันนี้ยกตัวอย่างนะ
ครับ
อ่าแล้วผลงานของเขาออกมาดีแต่เขาขายในราคารากยาก เราก็ไปแบ่งตามสายเลือดที่เขาเอามาทำเนี่ย
มันก็ย่อมออกมาดีได้นะครับ
ใช่แต่ทีนี้ว่าอ่าถ้าไม่ใช่ว่าเราฟังว่าโอ้คนนี้เพาะสายพันธุ์ประวุฒินะเราไปเอาไปเอาเดี๋ยวไม่ใช่เราต้องดูด้วยว่าเขามาผสมออกมาดีไหมเพราะว่าไม่ใช่ว่าไก่จะเพาะออกมาดีทั้งประเทศ
อ่า ครับ ก็ยังยังคงต้องใช้สายตาอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ใช้สายตาใช่ ทีนี้พอถ้าเรื่องสายตาเนี่ยการคัดของเนี่ยพี่ให้แนะนำคือหนึ่งคลิปหรือการศึกษาเกี่ยวกับแนวทางไก่ชนแต่ละสายพันธุ์ที่เราอยากเอาไปทำเนี่ย
อ่า
ให้ดูจาก ไก่ตีจริง
ใกล้จริงๆ
ใช่
เป็นเป็นอ่าเป็นชั้นชั้นของพันธุกรรมเขามานะฮะ
ใช่ตีจริงวันที่เขาชิงเงินเดิมพันจริงๆแล้วก็
ครับ
ยุคนี้คือโซเชียลมันแหละเราเรานอนอยู่บ้านเราเข้าเพจเข้าอะไรเราก็สามารถดูไก่รับชมคลิปพวกนี้ได้ใช่ป่ะเราก็เราก็ดูแยกแยะตรงนี้แล้วเราก็ติดตามสายพันธุ์นี้เผ่าพันธุ์นี้
ครับ ใช่ ครับ
เรามาผสมผสานตัวเอง
คือเราต้องศึกษาก่อนถ้าเราทุนน้อยเนี่ย
ใช่
คือเราเก็บเก็บเงินไว้ก่อนอย่าเพิ่งใจร้อน
ใช่ใช่อ่าอย่าอย่าใจร้อนถ้าใจร้อนไม่ได้ดี
อ่า ใช่แล้วก็อย่างที่พี่ไกบอกคือเราดูเราเราใช้ตาเราดูก็คืออ่ะยกตัวอย่างเช่น
ครับ ใช่
อย่างเยียพยัก
ครับ
เนี่ยเยียพยักก็เป็นลูกของเยียแสน
ใช่ครับ
แล้วก็ถ่ายมาเป็นมหานคร
อ่าใช่ครับ
อ่าผู้นี้จะเห็นจะเห็นได้ชัดเลยว่าผู้นี้เขา อ่าส่งทอดถ่ายทอดพันธุกรรมได้อย่างดีนะจากรุ่นสู่รุ่นนะครับก็อย่างเงี้ยเราก็ตาม
อ่าถ่ายทอดพันธุกรรม ใช่ ครับ อ่าถ้าอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยแน่นอนถือว่าพันธุกรรมมาสามรุ่นยังไม่ผิดเลย
สายนี้อ่าแบบนี้ ครับ อ่าใช่
นะ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างเนาะ
ครับ
อ่าทีนี้พอเราเราเราได้แหละเหมือนกันสนุกเราต้องใจเย็นเราเก็บตังค์ไว้เราไม่ต้องรีบซื้อแต่เราดูให้ชัดเจนแล้วเราค่อยออกอาวุธ
ครับ
อ่าแล้วก็เก็บเกี่ยวไปเรื่อยแต่พอเวลาเราได้ลูกไก่เราออกมาเนี่ยหนึ่งเลยไก่อะทดสอบทดสอบที่ว่าผ่านไม่ผ่านหรือว่าสายเลือดเราดีแค่ไหนอะ
ครับ
มันมีวิธีคือต้องพิสูจน์สายพันธุ์ต้องเอาไปชน
ต้องเดินชน ต้องชนอ่า
อ่าแต่ทีเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องไปชนเป็นแสนเป็นล้าน
ใช่
ชนห้าร้อยชนพันเนี่ยแต่ถามว่าเราไปชนห้าร้อยพันเขาก็คัดของเขาดีของเขาเราดีเหมือนกัน
ครับ
ก็ถือว่าได้วัดสายพันธุ์กันแล้ว
ใช่
อ่า
มันมันเขาเรียกว่าในเชิงวิชาการ เราเราแค่ดูในในมาตรฐานที่เราตั้งเอาไว้อ่ะมันวันหนึ่งเรามีทุนสูงเราก็ไปชนสูงได้ในรอบลึกๆใช่อ่า
ใช่ ครับ อ่า ใช่ ใช่อันนี้คือก้าวแรกของของการที่ว่าจะเป็นนักบี
ใช่
เราก็ค่อยค่าอ่าค่อยๆคัดเกลาสายพันธุ์เราให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือแล้วอย่างหนึ่งอ่ะพี่คิดว่าการมีหลักหลักอย่างหนึ่งเลยถ้าเรามีตัวเมียแพร่พันธุ์ที่ดีอ่าทำออกมารุ่นหนึ่งแล้วเรามีไก่ดีเนี่ยรุ่นต่อไปเนี่ยคืออะไรรู้ไหม
ครับ ครับ
ที่ให้ความสำคัญว่าเราต้องชอบพ่อไก่ที่ยาก
อ่า เราต้องเคี่ยวเรื่องพ่อพันธุ์
ต้องเฟ้นใช่ถ้าพ่อไม่ดีเราไม่ต้องทำเราเก็บตัวเมียกินไข่ไปก่อน
ครับ
ถ้าเราเจอพ่อที่ถูกที่ถูกใจเราคือว่าสายเลือดเขาดีโอเคอะไรเงี้ย
ครับ
เรามาทำเลยเวลาไก่เก่งไม่เก่งกินข้าวเท่ากัน
อ่า
เก่งไม่เก่งต้องเลี้ยงเหนื่อยเหมือนกัน
กินข้าวเหมือนกัน <laughs> ใช่
เสียเวลาเท่ากันแต่ว่าความเก่งแล้วกับไม่เก่งเนี่ยมันไม่สามารถซื้อเวลากันได้
ครับ
ใช่ไหม
ก็ก็ต้องสำคัญคือก็คืออย่าหลอกตัวเอง
เออ ใช่
อันนี้จริงใช่ไหมพี่
อ่าอันเนี้ยเลยนี่นี่นี่พี่อันเนี้ยคืออยู่ในใจพี่เลย
ครับ
ไม่หลอกตัวเองเลยคือไก่เก่งอ่ะต้องให้คนอื่นบอกว่าเราไก่เก่ง
อ่า
ไม่ใช่ว่าเราบอกไก่เราเก่งคนเดียว
ใช่
อันนี้คือที่ที่สนุกพูดได้
อันนี้คือหลงทางเลยนะ
ใช่
อ่า ถ้าไม่ยอมรับ คือคุณไม่ยอมรับคนอื่น ก็อันนี้ยังไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณไม่ยอมรับในความจริงของตัวเองเนี่ย
ใช่
คือคุณจบแน่นอนในเรื่องการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ
ใช่ ครับ
อ่า
เออเก่งเก่งเก่งเราก็ต้องเก่งเขาด้วยใช่ไหมถ้าเก่งเราอย่างเดียวไม่เก่งเขาเราก็ขายไม่ได้แต่พันธุ์ไปดีก็แพ้เขาอยู่ดีใช่ไหม
ใช่ ครับ อ่า อย่างเช่นเราเราเราได้แนวทางของของการที่เลือกซื้อสายพันธุ์ตั้งต้นแล้ว
ครับ ครับ
ทีนี้ในแนวทางของการทำล่ะ
อืม
มันมันมันก็จะมีข้อถกเถียงกันนะว่า สไตล์นี้
อืม
จะกินสไตล์นี้
อืมครับ
แต่ส่วนตัวผมเองนะ อันนี้ของผมนะ
ครับ ครับ
ไก่แข้งดีอ่ะ
ครับ
ยังไงอ่ะ ใครๆก็ชอบ แล้วก็ยืนหยัดอยู่ในสังเวียนจริงได้ตลอดทุกยุคทุกสมัย
ใช่อันนี้คือเรื่อง
แข้งดีใจดี อันนี้จริงไหม
ใช่ ใช่
อ่า
ก็ปอวุฒิก่อตั้งมาได้แล้วอยู่มาได้แล้วมีชื่อเสียงได้ก็คือสโลแกนที่ที่สนุกพูดเลย
อ่า เบอร์แข้ง
ใช่ ใช่แล้วคือเบอร์แข้งเนี่ยถามว่าไก่ก็จะไปถึงสนามที่ปลายทางที่จะชนกันในเหยียบพรมที่ให้คนอื่นเห็นแก่ตาคนอื่นเนี่ย
ครับ
คือหนึ่งเลยเรื่องเบอร์แข้งเนี่ยปั้มครั้งแรกเนี่ยแข้งดีแม่นความแข็งแรงยังไม่มีแต่ว่าความแข็งแรงสามารถสร้างได้
ครับ ครับ อ่า
อ่าความแข็งสามารถใส่ได้
อ่า
แต่เบอร์แข้งไม่สามารถเพิ่มได้
อ่าใช่
ความสามารถแต่ตัวไม่เหมือนกันไก่
เบอร์แข้งมันมาตามพันธุกรรมของเขาแล้วก็
ใช่พันธุกรรม
ตัวเขาเองด้วย
ใช่ครับผม
อ่าแต่ละตัว
ถ้าไก่ที่แข้งดีเราเตะไก่แม่นแข้งดี ยังล้มลุกคลุกคลานแข็งไม่แข็งแรงแต่ว่ามีความแม่นเรารู้ว่าเบอร์แข้งลึกแต่ขาดความแข็งแรงเราใส่ความแรงไปยิ่งคอต่อยาว
ครับ
อ่ายิ่งใช้อาวุธได้ดียิ่งเก่งหนักเข้าไป
ใช่ยิ่งยิ่งแข็งแรงก็ยิ่งร้ายกาจขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่แต่ถ้าปั๊มเที่ยวแรกอ่ะแข้งไม่ดีตีผิดตีถูกนะถ้าตีผิดตีถูกเลยนะ พี่ให้ปั๊มอีกสิบเที่ยวยี่สิบก็ตีผิดตีถูกเหมือนเดิม
อันนี้คือเรื่องสำคัญนะอันนี้มันจะไปถึงเรื่องการเลี้ยงไก่ชนแล้วเนี่ยคือ
ใช่ และและที่เราคุยอ่ะที่พี่พูดถ่ายทอดให้สนุกเนี่ย
ครับ
พี่ก็ดูใน YouTube ที่สนุกพูดก่อนก่อนจะเจอหน้าพี่นะ
ครับผม
อ่าจะก่อนจะมาพูดคุยกันสนุกก็พูดเหมือนพี่นี่แหละ
ครับ
คือไก่อ่าแม่นแข้งดีแล้วพอถ้าแข็งแรงมันก็จะดีขึ้นไปอีก
ครับ ใช่
อ่าเนี่ยสนุกก็พูดไม่ใช่ว่าพี่เพิ่งมาพูดวันนี้คือพี่ก็ติดตามสนุกเหมือนกันใช่มาดูอ่ะเออ
ครับ <laughs> นี่ขนลุกเลยนะ
อันนี้เรื่องจริงพี่ก็ก็เราก็ ติดตามคนที่ว่าตั้งใจจริงแล้วก็พี่คิดว่าสนุกเดินแนวทางดีอ่ะแนวทางดีเราไปย้อนนึกถึงตอนเรารุ่นรุ่นอ่ะ
<laughs> ครับ ครับ
สี่ห้าปีที่แล้วเนี่ยที่ว่าเรามาสร้างสายพันธุ์มาอยู่ปวุฒิก่อตั้งปวุฒิเนี่ยพี่ก็มีความตั้งใจทำจริงเหมือนที่นุกพัฒนาสายพันธุ์ตัวเองนี่แหละ
ครับ
เออแล้วแล้วทุกวันนี้พี่ก็ประสบความสำเร็จแล้วสนุกอ่ะพี่ทำนายไว้เลยว่าเดี๋ยวสนุกก็ต้องประสบความสำเร็จเหมือนอย่างพี่แหละ
ใช่ ก็ขอขอให้เป็นอย่างที่พูดนะสาธุ
เรื่องจริงใช่จริงใช่ครับ
ก็ ก็ประมาณนี้นะครับถือว่าวันนี้ก็ได้อะไรเยอะมากนะ
ครับ
ผมคิดว่าอาจจะ หลายๆคนที่ดูอยู่ตรงนี้อาจจะมีกำลังใจในการทำนะ
ครับ
สำคัญก็คือเราจะต้องไม่ไม่ไม่เบียดเบียนใครไม่เสียสีใครนะ
ใช่
คือ เราต้องมีหัวใจเป็นกลางนะครับ ก็ประมาณนี้นะพี่แล้วก็สำคัญที่สุดก็
ครับ
ผมคิดว่า ความตั้งใจ
ใช่เนี่ยความตั้งใจ
นะ อ่าความตั้งใจเนี่ยคือ
ความพยายามนั่นแหละ
ใช่
อืม
สุดท้ายเลยคือความซื่อสัตย์
มีชัวร์เลย
อ่าซื่อสัตย์
ถ้าเรามีความซื่อสัตย์และความตั้งใจเราสามารถอยู่ในวงการไก่ชนได้นานเลย
ครับ ใช่ไม่ว่าจะทุกวงการนะพี่ผมเชื่อว่าความตั้งใจอ่า
ใช่ใช่ครับ แล้วก็พอวันหนึ่งเนี่ยความซื่อสัตย์เนี่ยมันจะเป็นกับอ่าเกี่ยวกับการตอบโจทย์ที่ว่าลูกค้าบอกเอง
ใช่
การที่ตรงไปตรงมาความที่ว่าให้ความจริงใจเขาอะแล้วสิ่งพวกนี้มันจะย้อนกลับมาให้ให้เราอะ
เอาจริงๆนะมันส่งเสริมจริงนะ
ได้ใช่
มันมันคือเรียกว่าทำยังไงได้อย่างนั้นจริงๆนะเดี๋ยวมันผลมันออกมาจริงๆ
จริงๆครับ
ตั้งใจเดียวก็ประมาณนี้นะครับก็วันนี้ก็คงจะรบกวนพี่ไก่ได้ประมาณนี้นะก็ขอบคุณมาก
อืม ว่าก็ ก็ยินดียินดีที่ว่าเอ่อได้มีโอกาสที่ว่ามาพูดคุยกับนักบิดอีกอีกอีกท่านหนึ่งนะ
ถือว่าเป็นเกียรติผมมากแล้ววันนี้
ก็ ใช่ ก็สำหรับเดี๋ยวถ้าถ้าไงก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันมากขึ้น
ครับผม
ได้
ก็ อี พี นี้นะครับก็คงจะเป็นประวัติศาสตร์เลยนะสำหรับการมาในครั้งนี้ก็ฝากติดตามช่อง พี พี เอ็ม นะครับก็ตอนนี้ เรื่องสนามก็ เริ่มจะอาจจะถูกปลดล็อกกันคลี่คลายไปนะได้ข่าวมานะก็อีกไม่นานก็
ใช่ใช่ ครับ
อดทนกันนิดนึงครับพี่น้องชาวชนนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ไก่มากครับ
ได้
ครับสวัสดีครับ